สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นม สาม ของครูต่ายทุกคนนะคะ วันนี้ได้เวลาเรียนวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ พร้อมเรียนหรือยังเอ่ย อ่า ถ้าพร้อมเรียนแล้วนะคะ หยิบหนังสือเรียนขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่คุณค่าด้านสังคมและก็วัฒนธรรมนะคะ ในวรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิต หน่วยการเรียนรู้ที่สี่ค่ะ เปิดไปเลยค่ะ เปิดไปหรือยังคะ ถ้าเปิดไปแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับคุณค่าด้านสังคมแล้วก็วัฒนธรรมกันในวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ วันนี้เราจะไปอย่างรวดเร็วนะคะ สัญญาว่าวันนี้คลิปนี้จะไม่ยาวมากนะคะ แต่ได้ความรู้แบบเต็มๆเลยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนกันดีกว่าค่ะ คุณค่าด้านสังคมนะคะ แล้วก็วัฒนธรรมนะคะ ในวรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตนะคะ ข้อที่หนึ่งเลยก็คือวรรณคดีเรื่องนี้นะคะ สะท้อนนะคะให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นถึงการอยู่ร่วมกันในสังคมนะคะ ให้รู้จักการเอาใจเขาเนี่ยมาใส่ใจเรานะคะ แล้วก็ เมื่อเราเกิดมานะคะ ทุกคนเนี่ยต้องมีสิ่งหนึ่งก็คือต้องพึ่งพาอาศัยซึ่งกันและกัน ที่สำคัญคือต้องรู้จักฟังหูไว้หูค่ะนะคะ ดังตัวอย่างคำประพันธ์นะคะ ที่ยกมาดังเช่นต่อไปนี้ค่ะ ชายข้าวเปลือกหญิงข้าวสารโบราณว่า อันนี้ก็สอนเรื่องการครองตัวของผู้หญิงผู้ชายเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าอัจฉาใส อันนี้ก็สอนเรื่องการ เอ่อ เขาเรียกว่านะ พึ่งพาอาศัยกันนะคะ พึ่งพาอาศัยกันนะคะ แล้วก็เราก็จิตคิดดูเล่าเขาก็ใจ อันนี้พูดถึงการ เอาใจเขามาใส่ใจเรานะคะ รักกันไว้ดีกว่าชังระวังการ อันนี้ก็พูดถึงการรักกันไว้นะคะ ดีกว่าการเกลียดกันเป็นต้นค่ะ จงฟังหูไว้หูคอยดูไป เชื่อน้ำใจดีกว่าอย่าเชื่อยุก็คือให้รู้จักฟังหูไว้หูนั่นเองค่ะ นะคะ ควรคิดตริตรองนะคะ เรื่องที่เรารับฟังมาว่าอะไรเป็นความจริงอะไรไม่ใช่ความจริงค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูคุณค่าด้านต่อไปนะคะ คุณค่าด้านสังคมแล้วก็วัฒนธรรมในวรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตนะคะ ข้อที่สองก็คือจะสะท้อนนะคะให้ผู้อ่านเนี่ยเห็นว่าคนในสังคมนะคะ ให้ความเคารพผู้อาวุโสค่ะ หรือทำตามคำสั่งสอนของผู้หลักผู้ใหญ่ค่ะ ดังเช่น สามคำประพันธ์ที่คุณครูยกตัวอย่างมานะคะ คำประพันธ์แรกจะบอกว่าเดินตามรอยผู้ใหญ่หมาไม่กัด ไปพูดขัดเขาทำไมขัดใจเขาก็คือพูดถึงเรื่องของการ เดินตาม ผู้ใหญ่หมาไม่กัดนั่นเองให้ทำตามผู้ใหญ่ที่ผู้ใหญ่เขาเคยทำมานะคะ หรือคนสามขามีปัญญาหาไว้ทัก ที่ไหนหลักแหลมคำจง จำเอาก็คือคนสามขานะคะเขาเปรียบเทียบคนแก่ใช่ไหมคนแก่ในเวลาเดินเนี่ยไม่สามารถเดินสองขาได้ ต้องมีไม้เท้าเพื่อพยุงตัวเอง ก็เลยเปรียบเทียบว่า เป็นคนสามขานั่นเองนะคะ คนสามขาเป็นคนที่ผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านประสบการณ์มาเยอะนะคะ เวลาผู้ใหญ่แนะนำอะไรนะคะ เราก็ควรที่จะเรียนรู้นะคะ เพราะว่าท่านเนี่ยผ่านประสบการณ์มาเยอะแล้วนะคะ หรือคอยดำเนินตามไต่ผู้ไปหน้า ใจความว่าผู้มีคุณอย่าหนหวน คำว่าผู้ไปหน้าคำนี้นะคะ หมายถึงคนที่เกิดก่อนเรานั่นเองค่ะ ก็คือให้เราทำตามคนที่เกิดก่อนหรือว่าคนที่แก่กว่านะคะ คำสอนข้อต่อไปนะคะ เขาบอกว่าสะท้อนให้เห็นว่าสังคมสมัยนั้นนะคะ มีความเชื่อความศรัทธานะคะ ทางศาสนาค่ะ โดยกล่าวถึงบุญนะคะ กล่าวถึงกรรมนะคะ กล่าวถึงความโลภความหลงนะคะ ลาภยศต่างๆเลยนะคะ แล้วก็รวมถึงบาปนะคะ ตัณหาต่างๆด้วยค่ะ เช่น ถึงบุญมีไม่ประกอบชอบไม่ได้ ต้องอาศัยคิดดีจึงมีผล บุญหาไม่แล้วอย่าได้ทะนงตน ปุถุชนรักกับชังไม่ยั่งยืน ปุถุชนหมายถึงคนทั่วไป มนุษย์สามัญชนทั่วไปนะคะ เขาก็พูดถึงว่าบุญ คนมีบุญเนี่ยนะคะ อยู่เฉยๆไม่ได้นะคะ เราต้องคิดดีด้วยนะคะ ถ้าวันหนึ่งเนี่ยบุญมันหมดไปแล้วเนี่ยนะคะ เราอาจจะลำบากได้ใช่ไหม เพราะคนทั่วไปเนี่ย บางวันเขาก็รักเรา บางวันเขาเกลียดเราตามภาษาคนนะคะ หรืออันโลภลาภบาปหนาตัณหาเย็บเมียรู้เก็บผัวรู้ทำพาจำเริญ ก็คือสอนว่าเราไม่ควรที่จะโลภนั่นเองค่ะ หรืออย่าดูถูกบุญกรรมว่าทำน้อยน้ำตาลย้อยมากเมื่อไหร่ได้หนักหนา นะคะ ในที่นี้เนี่ยเขาพูดว่าเราอย่าดูถูกบุญนะคะ ถึงแม้ว่าทำน้อยมันก็คือบุญค่ะ ต่อไปนะคะ ความรู้ดีๆจากวรรณคดีเรื่องนี้ค่ะ ความรู้ข้อแรกเลยนะคะ วรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตนะคะ เขาเนี่ย สอนนะคะให้เราเนี่ยรู้จักตัวเองนะคะ ให้เรารู้จักจิตใจของผู้อื่น เคารพใจเขาใจเรานะคะ แล้วก็ให้รู้จักการพึ่งพาอาศัยกัน รู้จักพูดแล้วก็รู้จักการเชื่อฟังผู้ใหญ่ค่ะ ข้อต่อไปนะคะ วรรณคดีเรื่องนี้นะคะ ให้ความรู้เราเกี่ยวกับ ลักษณะของกลอนเพลงยาวใช่ไหมว่ามันเนี่ยคล้ายๆกับกลอนสุภาพเลย เพียงแต่ว่ามันจะขึ้นต้นที่วรรครับ ไม่ได้ขึ้นต้นที่วรรคสดับเหมือนกับกลอนสุภาพใช่ไหมคะ แล้วก็ตอนจบจะลงท้ายด้วยคำว่า เอยนั่นเองค่ะ แล้วก็กลอนเพลงยาวเนี่ยจะไม่จำกัด ความยาว เราก็เลยเรียกว่ากลอนเพลงยาวไงคะ ว่าจะยาวเท่าไหร่ก็ได้นะคะ ต่อมาค่ะ วรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตนะคะ ให้ความรู้เกี่ยวกับการประพฤติตนในสังคมค่ะว่าให้เรารู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ไม่ถือยศถือศักดิ์นะคะ และที่สำคัญคือไม่ควรทำอะไรเกินตัวเองหรือว่าเกินฐานะตัวเองค่ะ ข้อที่สี่นะคะ วรรณคดีเรื่องนี้ให้ความรู้เกี่ยวกับสำนวนสุภาษิตต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ฆ่าควายเสียดายพริกนะคะ เดินตามรอยผู้ใหญ่หมาไม่กัด หรือว่าน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าค่ะ ข้อคิดนะคะที่นักเรียนทุกคนเนี่ยสามารถนำไปใช้ในการดำเนินชีวิตได้เลยนะคะ ข้อคิดที่หนึ่งนั่นก็คือสอนเกี่ยวกับการรู้จักการเก็บหอมรอมริบค่ะ แล้วก็สอนให้ทุกคนเนี่ยรู้จักขยันหมั่นเพียรในการทำมาหากินนะคะ เพื่อความเจริญรุ่งเรืองของชีวิตเราแล้วก็ชีวิตของคู่ของเราในอนาคตค่ะ หรือสอนเกี่ยวกับการพูดนะคะว่าให้เราเนี่ยรู้จักระมัดระวังคำพูดนะคะ คิดก่อนพูดเสมอค่ะ เช่น เห็นเต็มตาแล้วอย่าเห็นเต็มตาแล้วอย่าอยากทำปากบอน ตรองเสียก่อนจึงค่อยทำกรรมทั้งมวลคิดก่อนพูดนะคะ ข้อที่สามค่ะ สอนว่าควรรู้จักการใช้คนนะคะว่าจะใช้ใครเนี่ยเราต้องพูดดีๆกับเขานะคะ รู้จักยกย่องชมเชยเขา เขาถึงจะอยากทำงานให้เรานะคะ เช่น หญิงเรียกแม่ชายเรียกพ่อยอไว้ใช้ มันชอบใจข้างปลอบไม่ชอบดุ ก็คือทุกคนชอบให้เชยชม ชอบให้ชมใช่ไหมคะ ไม่ชอบให้ใครมาว่านั่นเองค่ะ หรือข้อที่สี่นะคะ บอกว่า เราเนี่ยควรรู้จักที่จะมีความอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ และข้อที่ห้าค่ะ สอนว่าเราเนี่ยควรเคารพผู้ใหญ่ค่ะ เพราะท่านเนี่ยเป็นคนที่ผ่านโลกผ่านร้อนผ่านหนาวมาก่อน เพราะฉะนั้นท่านย่อมมีประสบการณ์มากกว่าเรานะคะ สรุปเลยก็คือคุณค่าที่เราได้จากเนื้อหาในวรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตนะคะ หลักๆเลยก็คือสอนเรื่องการเคารพผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ การพึ่งพาอาศัยกัน การคิดก่อนพูดหรือว่าคิดก่อนทำนะคะ การขวนขวายหาความรู้นะคะ แล้วก็ไม่เชื่อคนง่ายนะคะ สอนในการทำความดีนะคะ สอนในการพิจารณาตนเองนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา แล้วก็พิจารณาคนอื่นนะคะ สอนให้รู้จักความอดทนต่อความยากลำบาก แล้วก็ไม่อวดความรู้ค่ะ ถ้านักเรียนอยากรู้คำประพันธ์อื่นๆนะคะ ที่คุณครูไม่ได้ยกตัวอย่างเนี่ย นักเรียนสามารถหาอ่านได้นะคะ ในเนื้อเรื่องนะคะ คำประพันธ์ในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ด นะคะ ถึงหน้าที่ เก้าสิบเก้า นะคะ ไม่กี่หน้าเองนะคะ แค่สามหน้าลองไปอ่านดูนะ ต่อมามาดูข้อสอบนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตกันบ้างนะคะ ข้อสอบในเรื่องนี้นะคะ เขาถามว่าข้อใดคือจุดมุ่งหมายของอิศรญาณภาษิต ตอบได้ไหม เพื่อ สั่งสอนให้ประพฤติปฏิบัติตนให้อยู่ในกรอบจารีตของสังคม จารีตของสังคมก็คือการพูดนะคะ ให้คิดก่อนพูด การวางตัวให้เคารพผู้ใหญ่นะคะ เคารพผู้ใหญ่ดูตาม สิ่งที่ผู้ใหญ่ทำนะคะ ทำ วางตัวให้เสมอกับฐานะตัวเองนั่นเองนะคะ สังคมไทยเนี่ยจะเคารพนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่เป็นสังคมแบบ เคารพในความเป็นผู้อาวุโสนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะคำสอนข้อใดมีน้ำเสียงเสียดสีผู้มีอำนาจ ตอบคือ ของสิ่งใดเจ้าว่างามต้องตามเจ้า ใครเลยเล่าจะไม่งามตามเสด็จ เสด็จอันนี้ก็หมายถึง ผู้ที่มีอำนาจหรือหมายถึงเชื้อสายของพระมหากษัตริย์นั่นเองค่ะ เขาบอกว่าของสิ่งใดเจ้าว่างาม เจ้าก็หมายถึงเสด็จก็คือคนที่มีอำนาจบอกว่ามันดี ก็ต้องบอกว่าต้องตามเจ้าก็หมายถึงว่าอะไรคะ ถ้าเขาบอกว่าดีเราก็บอกว่าต้องบอกว่าดีตามเขานะคะ ใครจะกล้าบอกไม่ดีตามผู้ที่มีอำนาจใช่ไหมคะ ข้อนี้จึงมีน้ำเสียงเสียดสีผู้มีอำนาจนั่นเองค่ะ ผู้น้อยก็ไม่สามารถขัดแย้งได้นะ ประมาณนี้นะคะที่เขาพูดมาก็เลยเสียดสีไปนะคะ ต่อไปอีกข้อหนึ่ง วรรณคดีเรื่องนี้นะคะ อิศรญาณภาษิตข้อใดสะท้อนค่านิยมเกี่ยวกับการวางตัวในสังคม คำตอบคือ ค่อยดำเนินตามไต่ผู้ไปหน้า ผู้ไปหน้าก็หมายถึงผู้ใหญ่นั่นเองนะคะ ข้อที่สามเนี่ยเป็นคำสอนเกี่ยวกับการวางตัวให้เรารู้จักเคารพผู้ใหญ่นะคะ ผู้ไปหน้า ให้เราปฏิบัติตามผู้ใหญ่ผู้ที่ประสบการณ์มากกว่าเรา ส่วนข้อที่หนึ่งและสองนะคะ หนึ่งและข้อสองเนี่ยค่ะ เป็นการสอนว่าเราควรฟังหูไว้หูนะคะ เชื่อน้ำใจดีกว่าเชื่อคำยุก็คือไม่ควรที่จะเชื่อผู้อื่นง่ายๆนะคะ ส่วนข้อที่สี่เนี่ยนะคะ ปุถุชนรักกับชังไม่ยั่งยืน เขาสอนว่า คนรักกับคนที่เกลียดเราเนี่ยไม่ยั่งยืน อาจมีการเปลี่ยนแปลงในภายหน้า ในภายหน้าก็ได้ วันนี้อาจจะรักเรา วันหน้าอาจจะเกลียดเราก็ได้ใช่ไหมคะ คำตอบจึงเป็นข้อสามค่ะ สอนเกี่ยวกับการวางตัวในสังคมว่าควรเดินตามผู้ใหญ่นั่นเอง ให้เคารพเชื่อฟังผู้ใหญ่นะคะ หรือข้อต่อไปนะคะ อิศรญาณภาษิตข้อใดเด่นในเรื่องของการใช้ความเปรียบเทียบ เปรียบเทียบไม่ได้พูดตรงๆใช่ไหมคะ คำตอบคือข้อที่ สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ จะเรียนคมเรียนเถิดอย่าเปิดฝัก เขาบอกว่าเปรียบเทียบความรู้ความคิดปัญญาเนี่ยเหมือนอาวุธ นักเรียนเคยเห็นดาบไหม ดาบเนี่ยเขาจะเก็บไว้ในฝักดาบหรือปลอกดาบใช่ไหม เราควรเก็บความรู้ของเราเนี่ยนะคะไว้ในฝักนะคะ เมื่อไหร่เรามีความจำเป็นเนี่ยเราจึงควรนำมาใช้นะคะ อ่า เราควรจะชักอาวุธออกมาใช้นะคะ ให้ควรเห็นถึงความแหลมคมของความรู้ของเรา แต่ถ้าไม่ถึงเหตุความจำเป็นไม่ต้องอวดรู้ไม่ต้องอวดฉลาดนะคะ อันนี้ท่านก็เปรียบเทียบให้ฟังค่ะว่ามีปัญญาก็เก็บไว้นะคะ ไม่ควรจะแสดงออกมา แต่ถ้าเมื่อไหร่ถึงเหตุการณ์ที่ควรจะใช้ก็ชักออกมาค่ะ ส่วนข้อหนึ่งนะคะ ข้อสองและข้อสามเนี่ยนะคะ เขาสอนเกี่ยวกับความรักค่ะว่าให้รักกันให้ทำดีนะคะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับคำพูดนะคะ ให้รักกันไว้นะคะ ให้กระทำแต่ความดีนะคะ แล้วก็สอนเกี่ยวกับ การพูดนะคะ การพูดว่าควรพูดเยินยอ พูดชมผู้อื่นนะคะ ผู้อื่นถึงจะอยากทำงานกับเรา อยากร่วมมือกับเรานะคะ สุดท้าย สุดท้าย ข้อสุดท้ายแล้ว สุดท้ายหรือเปล่า คนสามขามีปัญญาหาไว้ทัก คำที่สิบขีดเส้นใต้หมายถึงใครครูเฉลยไปแล้ว หมายถึงคนแก่นั่นเอง เพราะว่าคนแก่ต้องถือไม้เท้าใช่ไหม ก็เลยเปรียบเทียบว่าเป็นคนที่มีสามขานั่นเอง เก่งมากเลยนะคะ สุดท้ายค่ะ ความรู้เพิ่มเติมที่คุณครูหามาให้นะคะ จะจบแล้วนะคะ กำเนิดของกลอนเพลงยาวนะคะ เราไม่มีหลักฐานแน่ชัดว่ามันเกิดในสมัยใดนะคะ ทราบแต่เพียงว่านิยมแต่งกันมากๆเลยนะคะ สมัยกรุงศรีตอนปลายนะ กลอนเพลงยาวในยุคแรกนะคะ ไม่เคร่งครัดเกี่ยวกับฉันทลักษณ์นะคะ จะแต่งยังไงก็ได้นะคะ ไม่มีฉันทลักษณ์ที่ตายตัวค่ะ จำนวนคำในการแต่งนะคะ บางวรรคก็มี หก คำบ้าง มี เจ็ด คำบ้าง ไปจนถึง สิบห้า คำเลยก็มีแล้วแต่ผู้แต่งนะคะ กลอนเพลงยาวในความเข้าใจของคนทั่วไปเนี่ยนะคะ ก็คือจะมีเนื้อหาในการเกี้ยวพาราสีผู้ชายจีบผู้หญิงเป็นต้นนะคะ หรือเป็นจดหมายรักที่ ผู้ชายเนี่ยเขียนจีบผู้หญิงนะคะ แต่ความเป็นจริงค่ะ เนื้อหาของกลอนเพลงยาวเนี่ยมันไม่ได้จำกัดแค่ความรักการจีบกันของชายหญิงเท่านั้นนะคะ มันสามารถแต่งเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ได้ค่ะ เพลงยาวที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ การสอนใจนะคะ การเตือนใจมีมากมาย เช่น เพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยานะคะ เมื่อกี้ครูพูดว่าอะไร เพลงยาวที่เกี่ยวกับการพยากรณ์อากาศ เพ้อเจ้อนะคะ สงสัยดูฝนฟ้าอากาศมาก เพลงยาวที่เกี่ยวกับการพยากรณ์คือการพยากรณ์ล่วงหน้า การคาดเดาล่วงหน้าเกี่ยวกับกรุงศรีอยุธยานะคะ เช่นเรื่องเพลงยาวพยากรณ์กรุงศรีอยุธยาเป็นต้นค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีเพลงยาวในลักษณะของกลอนนิราศด้วยก็คือมีการพรรณนาถึงการพลัดพรากใช่ไหม การเดินทางจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง แล้วก็มีการคร่ำครวญถึงหญิงอันเป็นที่รักค่ะ ซึ่งตรงกับนิราศเลย เพราะนิราศคือการบันทึกการเดินทางระหว่างที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง โดยระหว่างทางจะมีการคร่ำครวญถึงนางอันเป็นที่รักใช่ไหมคะ ซึ่งกลอนนิราศที่ เอ่อ ซึ่งกลอนเพลงยาวที่มีลักษณะเหมือนกลอนนิราศมีไหม มีค่ะ เช่น เรื่องเพลงยาวรบพม่าที่ท่าดินแดงนะคะ หรือเพลงยาวที่มีเนื้อหาคำสอนค่ะ เช่นเรื่องอะไรบ้าง เช่นเรื่องเพลงยาวถวายโอวาทของสุนทรภู่นะคะ หรือเพลงยาวที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับการล้อเลียนเสียดสีค่ะ เช่นเรื่องเพลงยาวหม่อมเป็ดสวรรค์ค่ะ เรื่องนี้ก็อาจจะเป็นแบบ สิบแปด บวกนิดหนึ่งนะ ใครอยากรู้ก็ไปอ่านเพิ่มเติมได้ สรุปคือกลอนเพลงยาวนะคะ เราไม่รู้ว่ามันเกิดมาตั้งแต่สมัยใดนะ แต่มันนิยมมากสมัยกรุงศรีตอนปลายนะ ส่วนฉันทลักษณ์ไม่เคร่งครัดมากนะคะ หลายคนเข้าใจว่ากลอนเพลงยาวจะแต่งสำหรับการจีบกัน การเกี้ยวกันสำหรับผู้ชายผู้หญิง แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ สามารถแต่งได้หลายจุดประสงค์เลยนะคะ แล้วแต่ ผู้แต่งนะคะว่าอยากจะแต่งกลอนเพลงยาวเกี่ยวกับอะไรโอเคไหม ตอนนี้จบแล้วนะคะเกี่ยวกับ วรรณคดีเรื่องอิศรญาณภาษิตนะคะหวังว่านักเรียนจะได้ความรู้นะคะเรื่องนี้ไปบ้างนะคะอย่าลืมถ้าอยากรู้เนื้อหาเพิ่มเติมไปอ่านเนื้อหาได้นะคะในหน้าที่ เก้าสิบเจ็ดถึงหน้าเก้าสิบเก้านะคะมีคำประพันธ์อยู่แค่สามหน้าเองไม่ยาวมากนะคะลองอ่านดู สำหรับชั่วโมงหน้านะเดี๋ยวเราจะมาขึ้น เนื้อหาในเรื่องต่อไปนั่นก็คือบทภาคเอราวัณกันนะคะสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วนะคะบอกแล้วว่าวันนี้จะปล่อยเร็วนะคะครูต่ายไปแล้วนะคะ ลาไปก่อนกับอิศรญาณภาษิตค่ะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ